นิทานธรรมบทเรื่องกรรมของพระเทวทัต เชื่อว่าท่านผู้ฟังทั้งหลายคงจะคุ้นหูหรือรู้จักพอรู้ประวัติมากันบ้างแล้วเป็นแน่แท้เพราะพระเทวทัตนั้นเป็นชื่อโด่งดังคู่มากับพระพุทธเจ้าผู้ทรงเป็นพระบรมศาสดาแห่งพุทธศาสนาและถ้าหากจัดพระพุทธองค์เป็นผู้เด่นดังทางดีหรือเป็นพระเอกแห่งพุทธประวัติก็ถือได้ว่าพระเทวทัตเป็นผู้เด่นดังในทางด้านร้ายหรือเป็นตัวร้ายตัวโกงแห่งพุทธประวัติ เรื่องราวของพระเทวทัตเป็นที่ทราบกันดีว่าท่านเป็นผู้ที่จองล้างจองผลาญตามอาฆาตพระพุทธองค์มาหลายชาติแล้ว แม้เมื่อพระพุทธองค์ได้ทรงสำเร็จพระสัมมาสัมโพธิญาณเป็นพระพุทธเจ้าผู้ให้กำเนิดพุทธศาสนาและขณะที่พระองค์ทรงประกาศพระศาสนาอยู่นั้นเทวทัตศัตรูถาวรทุกภพทุกชาติของพระองค์ก็ได้ตามมาให้ร้ายอีกเช่นเคยนิทานธรรมบทเรื่องนี้จึงใคร่จะเสนอเรื่องราวของพระเทวทัตผู้ร้ายแห่งพุทธประวัติซึ่งเนื้อเรื่องมีดังต่อไปนี้ เมื่อพระพุทธองค์ได้ทรงสำเร็จพระสัมมาสัมโพธิญาณและได้ทรงประกาศพระพุทธศาสนาแล้วก็มีพระญาติหลายพระองค์เสด็จออกบวชตามด้วยต่อมาก็มีพระญาติใกล้ชิดหกพระองค์ซึ่งถือเป็นศากยบุตรอันได้แก่พระภัททิยราชาพระอนุรุทธะพระอนันทะพระภัคคุพระกิมพิละและพระเทวทัต ก็ได้เสด็จออกบวชตามเพียงไม่นานนักทั้งหกพระองค์ก็สามารถบรรลุคุณอันวิเศษมีสำเร็จธรรมขั้นพระโสดาบันปฏิผลและพระอรหันต์เป็นต้นส่วนพระเทวทัตนั้นก็ได้บรรลุฤทธิ์อันเป็นของปุถุชน ต่อมาเมื่อพระศาสดาประทับอยู่ในกรุงโกสัมพีลาภและสักการะเป็นอันมากได้เกิดขึ้นแก่พระองค์และเหล่าภิกษุบริวารชาวเมืองโกสัมพีผู้มีลาภสักการะในมือได้เข้าไปสู่วิหารแล้วถามหาพระศาสดาหรือไม่ก็ภิกษุผู้เป็นสาวกของพระองค์เพื่อต้องการจะถวายลาภสักการะเหล่านั้นแต่ไม่มีชาวเมืองคนไหนถามถึงพระเทวทัตเลยพระเทวทัตจึงเป็นผู้ไม่มีลาภสักการะ และนั่นจึงเป็นเหตุให้บังเกิดความน้อยใจขึ้นว่าตัวเราบวชพร้อมกับพระศากยบุตรทั้งห้าท่านเหล่านั้นเป็นบรรพชิตผู้มีเชื้อกษัตริย์เราก็เป็นบรรพชิตผู้มีเชื้อกษัตริย์แต่ทำไมไม่มีชาวเมืองคนไหนมาถามถึงชื่อเรามาถวายลาภสักการะแก่เราบ้างเราจะสมคบกับใครแล้วทำให้เกิดเลื่อมใสในตัวเราให้เขาถวายลาภสักการะแก่เรามากๆได้เมื่อคิดได้เช่นนั้นแล้วพระเทวทัตก็เริ่มมองหาบุคคลที่จะสมคบด้วย ครั้งแรกก็คิดถึงพระเจ้าพิมพิสารและกษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่ทั้งหลายแต่ก็คิดได้ว่าพระเจ้าพิมพิสารนั้นทรงดำรงอยู่ในธรรมขั้นโสดาปัตติผลคงจะไม่เชื่อเราง่ายๆพระเทวทัตจึงได้มองหาคนอื่นต่อไป และในที่สุดก็คิดได้ว่าพระอาชาตศัตรูกุมารผู้เป็นพระโอรสของพระเจ้าพิมพิสารยังเป็นพระกุมารอยู่ยังไม่รู้คุณและโทษทั้งหลายน่าจะเชื่อฟังเราง่ายๆเราจะสมคบกับพระอาชาตศัตรูดีกว่าคิดได้ดังนั้นแล้วพระเทวทัตก็ออกจากเมืองโกสัมพีไปยังกรุงราชคฤห์ อันเป็นที่ประทับของพระอาชาตศัตรูเมื่อไปถึงก็เนรมิตตัวเองเป็นกุมารน้อยคนหนึ่งพันงูสี่ตัวไว้ที่มือและพันไว้ที่เท้าอีกสี่ตัวพันไว้ที่คอตัวหนึ่งและก็เอาทำเป็นเสิร์ชบนศีรษะตัวหนึ่งทำเฉลียงพาดบ่าไว้ตัวหนึ่งเหาะไปทางอากาศลงไปนั่งบนพระเพลาของพระอาชาตศัตรูกุมาร พระกุมารทรงเห็นเช่นนั้นก็บังเกิดความกลัวขึ้นมาจึงได้ตรัสถามว่าท่านเป็นใคร พระเทวทัตก็ถวายพระพรว่า อาตมาภาพคือพระเทวทัตและเพื่อต้องการจะให้พระกุมารคลายความขลาดกลัวจึงได้กลับสู่อัตภาพเดิมคือเป็นภิกษุทรงสังฆติบาทและจีวรเรียบร้อยยืนอยู่เบื้องหน้าพระกุมาร พระกุมารแห่งกรุงราชคฤห์ทรงเห็นเช่นนั้นก็บังเกิดความเลื่อมใสในพระเทวทัตจึงได้ถวายลาภสักการะมากมายและได้รับอุปถัมภ์ค้ำจุนตั้งแต่บัดนั้นเมื่อได้พระอาชาตศัตรูเป็นพรรคพวกลาภสักการะมากมายก็บังเกิดแก่พระเทวทัต และบัดนั้นเองพระเทวทัตก็บังเกิดความมักใหญ่ไฟสูงขึ้นมาว่า เราจักบริหารคณะสงฆ์เมื่อความคิดเช่นนั้นบังเกิดขึ้นก็เสื่อมจากฤทธิ์ทันทีแต่พระอาชาตศัตรูกุมารยังไม่ทรงทราบพระเทวทัตจึงกลับไปเข้าเฝ้าพระศาสดาแล้วทูลว่า พระเจ้าข้าเวลานี้พระองค์ก็ทรงชราภาพมากแล้วขอพระองค์ทรงเป็นอยู่อย่างสงบเถอะเรื่องภาระหน้าที่ทางปกครองคณะสงฆ์หม่อมฉันจะเป็นผู้ดูแลเองขอพระองค์ทรงโปรดประทานภิกษุสงฆ์ทั้งหลายแก่หม่อมฉันเถิด พระศาสดาได้ทรงห้ามไว้ทรงต่อว่าความคิดนั้นของพระเทวทัตพระเทวทัตบังเกิดความผิดหวังและคิดว่าพระพุทธองค์หวงอำนาจจึงบังเกิดความไม่พอใจและได้เริ่มผูกอาฆาตพระพุทธองค์ตั้งแต่บัดนั้นมา ครั้งนั้นพระพุทธองค์ทรงประกาศความผิดของพระเทวทัตต่อหน้าสงฆ์ในกรุงราชคฤห์ ต่อหน้าพระเทวทัตด้วยครั้นเห็นพระองค์ทรงทำเช่นนั้นพระเทวทัตก็คิดว่า เราถูกสมณะโคดมกำจัดเสียแล้วเราจะทำความพินาศแก่สมณะโคดมนี้บ้าง คิดได้เช่นนั้นแล้วพระเทวทัตก็กลับมาเข้าเฝ้าพระอชาตศัตรูกุมาร แล้วทูลยุยงพระกุมารว่าพระกุมาร เมื่อก่อนมนุษย์เราทั้งหลายมีอายุยืนแต่บัดนี้มีอายุน้อยเพราะฉะนั้นการที่พระองค์จะทรงสิ้นพระชนตั้งแต่ยังทรงพระเยาว์ก็มีโอกาสเมื่อเป็นเช่นนั้นพระองค์ก็จะไม่ได้เป็นพระมหากษัตริย์เพราะพระบิดาพระองค์ยังอยู่พระกุมารเมื่อเป็นเช่นนั้นพระองค์ควรจะสำเร็จโทษพระบิดาแล้วขึ้นเป็นกษัตริย์เสียเองดีกว่าฝ่ายอาตมาก็จะสำเร็จโทษพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วเป็นพระพุทธเจ้าเสียเอง ฝ่ายพระอาชาตศัตรูกุมารด้วยความยังทรงพระเยาว์จึงได้เชื่อคำยุยงนั้นได้ทรงสำเร็จโทษพระบิดาของพระองค์ซึ่งก็คือพระเจ้าพิมพิสารแล้วทรงเป็นกษัตริย์แห่งกรุงราชคฤห์เสียเอง เมื่อพระอาชาตศัตรูได้ทรงเป็นกษัตริย์แห่งกรุงราชคฤห์แล้วพระเทวทัตก็ฮึกเหิมใหญ่จึงได้เริ่มวางแผนที่จะกำจัดพระพุทธเจ้าเพื่อหวังจะเป็นพระพุทธเจ้าเสียเองอันดับแรกก็ส่งคนไปปลงพระชน โดยส่งนายแม่นธนูไปฆ่าเป็นต้นแต่ไม่ว่าพระเทวทัตจะส่งใครไปพระพุทธองค์ก็ทรงเทศโปรดจนคนผู้นั้นบรรลุธรรมกลับมาทุกคนพระเทวทัตเห็นเช่นนั้นจึงได้ลงมือปลงพระชนเองโดยขึ้นไปบนภูเขาคิชกูฏ แล้วก็ผลักก้อนหินให้กลิ้งลงมาหมายจะปลงพระชนพระพุทธเจ้าแต่ก็ไม่บรรลุผล เพียงแต่ทำให้พระพุทธองค์มีพระโลหิตห่อออกมาเท่านั้นเมื่อไม่อาจจะปลงพระชนพระองค์ได้โดยวิธีนั้นพระเทวทัตก็ไม่ยอมเลิกล้มความคิดยังคิดแผนที่จะปลงพระชนพระพุทธเจ้าต่อไป ต่อมาก็ให้ช้างนาลาคีรีซึ่งถือเป็นช้างที่ดุร้ายมากเพื่อที่จะให้ไปทำร้ายพระพุทธองค์แต่เมื่อช้างนาลาคีรีพุ่งเข้าไปหาหมู่สงฆ์ซึ่งมีพระพุทธเจ้าเป็นประธานพระอานนทเถระยอมสละชีวิตของตนเพื่อถวายพระศาสดาท่านจึงออกไปขวางหน้าแต่พระศาสดาก็ทรงได้ทรมานช้างนั้นจนมันยอมสิโรราบไม่ทำร้ายพระองค์และหมู่สงฆ์แล้วพระองค์ก็เสด็จเข้าไปสู่วิหาร การกระทำของพระเทวทัตที่ให้ร้ายพระพุทธเจ้าชาวบ้านชาวเมืองทุกคนย่อมรู้ดี แต่เมื่อพระเทวทัตปล่อยช้างนาลาคิรีออกไปก็กลายเป็นข่าวดังมากที่สุดชาวเมืองโจษจันกันใหญ่พูดกันทั่วเมืองว่า พระเทวทัตนี่ช่างร้ายกาจมาก ยุยงให้พระเจ้าอาชาตศัตรูทรงสำเร็จโทษพระบิดาไม่พอยังหมายจะปลงพระชนพระพุทธองค์เอง เคยส่งคนไปปลงพระชนเคยกลิ้งก้อนหินหมายให้ทับพระพุทธเจ้าแล้ว นี่ก็ยังมาปล่อยช้างนาลาคิรีออกไปเพื่อจะให้ทำลายพระพุทธเจ้าอีก พระอาชาติทรงคบคนเช่นนี้อยู่ได้อย่างไรกันนะ พระเจ้าอาชาติศัตรูทรงได้ยินชาวเมืองพูดถึงการทำนองนั้นพระองค์ก็เริ่มรู้สึกพระองค์ จึงทรงรับสั่งให้นำสำรับห้าร้อยที่ส่งไปถวายพระเทวทัตคืนมาและตัวพระองค์เองก็ไม่เสด็จไปยังที่อุปัฏฐากพระเทวทัตอีกเลย ถึงชาวเมืองนั้นก็ไม่ถวายวัตถุแม้แต่อาหารแก่พระเทวทัตอีกเลยพระเทวทัตเห็นเช่นนั้นก็ทราบว่าตัวเอง ได้เสื่อมศรัทธาจากเจ้าเมืองและชาวเมืองแล้วจึงคิดที่จะเลี้ยงชีพด้วยการหลอกลวง จึงเข้าไปเฝ้าพระศาสดาทูลขอวัตถุห้าประการคือขอให้ภิกษุทั้งหลายอยู่ป่าเที่ยวบิณฑบาตทรงผ้าบังสกุลอยู่โคนไม้อย่าพึงฉันปลาและเนื้อสัตว์ตลอดชีวิต พระพุทธองค์ไม่ทรงเห็นด้วยและได้ตรัสห้ามว่าอย่าเลยเทวทัตผู้ใดปรารถนาเช่นนั้นก็ขอให้ทำไปเถิดอย่าได้ถึงกับต้องบัญญัติให้ปฏิบัติกันทุกคนเลย พระเทวทัตได้ยินเช่นนั้นก็พูดขึ้นท่ามกลางสงฆ์ว่าท่านผู้มีอายุทั้งหลายคำพูดของใครจะงามกว่ากันระหว่างของข้าพเจ้ากับของสมณะโคดม ข้าพเจ้าต้องการขอให้ทรงให้ภิกษุถือปฏิบัติห้าอย่างดังที่กล่าวแล้วแต่พระพุทธเจ้าไม่ทรงเห็นด้วยในระหว่างเราใครเคร่งครัดใครน่าเลื่อมใสกว่ากันจากนั้นก็ได้พูดว่าผู้ใดปรารถนาจะพ้นทุกข์ก็ขอให้ตามเรามาว่าแล้วก็หลีกไป ฝ่ายภิกษุผู้บวชใหม่จำนวนห้าร้อยรูปยังไม่เข้าใจหลักพุทธศาสนาดีพอครั้นได้สดับถ้อยคำเช่นนั้นของพระเทวทัตก็เห็นว่าพระเทวทัตน่าเลื่อมใสกว่าจึงได้ชักชวนกันตามพระเทวทัตไป เมื่อได้พระภิกษุบวชใหม่ห้าร้อยรูปเป็นบริวารพระเทวทัตก็พาพวกภิกษุผู้เป็นบริวารออกเที่ยวบิณฑบาตซึ่งชาวเมืองเห็นเช่นนั้นก็ให้การอุปถัมภ์บ้าง ภิกษุอื่นๆที่ยังไม่มีความรู้แตกฉานดีพอก็เข้ามาร่วมเป็นพวกบ้างพระเทวทัตมีความประสงค์ที่จะแบ่งแยกสงฆ์ออกเป็นสองคณะ เรื่องนั้นทราบถึงพระพุทธเจ้า พระพุทธองค์จึงตรัสถามพระเทวทัตว่าเทวทัตได้ยินว่าเธอพยายามทำลายสงฆ์ทำลายจักรจริงหรือ พระเทวทัตก็ยอมรับตรงๆว่าจริงพระเจ้าข้า แม้พระพุทธเจ้าทรงตรัสห้ามและชี้แจงถึงความเป็นกรรมหนักมีโทษอย่างแรงต้องรับกรรมอย่างหนักหน่วงแต่พระเทวทัตก็ไม่เชื่อฟัง วันหนึ่งพระเทวทัตได้พบกับพระอานนทเถระซึ่งกำลังบิณฑบาตอยู่ในกรุงราชคฤห์ก็ได้กล่าวว่า อานนทเถระ ตั้งแต่วันนี้ไปข้าพเจ้าจะไม่ทำอุโบสถไม่ทำสังฆกรรมร่วมกับพระศาสดาและหมู่สงฆ์อีกต่อไป ครั้นถึงวันอุโบสถคณะสงฆ์ทั้งหมดมาประชุมพร้อมเพรียงกันมีพระพุทธเจ้าเป็นประธานพระเทวทัตและภิกษุบริวารก็มาด้วยโดยนั่งรวมกันอยู่ส่วนหนึ่ง และในวันนั้นเองพระเทวทัตได้กล่าวว่าบัญญัติห้าประการเหล่านี้ เช่นมีการไม่ฉันเนื้อสัตว์เป็นต้น ท่านผู้ใดชอบใจก็ให้จับสลากเมื่อภิกษุผู้เป็นบริวารห้าสิบรูปซึ่งล้วนแต่เป็นภิกษุบวชใหม่ยังไม่เข้าใจพระธรรมวินัยดีพอจับสลากกันแล้วสงฆ์ก็ได้แตกแยกออกเป็นสองฝ่ายและถือได้ว่าเป็นการแตกแยกครั้งแรกในพุทธศาสนาผู้กระทำเช่นนั้นถือได้ว่าทำกรรมไว้อย่างหนักหน่วงซึ่งมีโทษสูงสุดที่เรียกว่าอนันตริยกรรมพระเทวทัตได้ประกอบกรรมนี้ณบัดนั้นเอง เมื่อได้บริวารพร้อมแล้วพระเทวทัตก็พาบริวารไปอยู่ยังเมืองคยาสีสะ ฝ่ายพระพุทธองค์เมื่อทรงทราบว่าพระเทวทัตพาภิกษุใหม่ผู้หลงผิดพวกนั้นไปอยู่ที่คยาสีสะ ก็ได้ทรงส่งพระโมคคัลลานะและพระสารีบุตรสองอัครสาวกไปเพื่อต้องการจะให้ไปสั่งสอนภิกษุใหม่เหล่านั้นให้เข้าใจหลักธรรมที่ถูกต้องของพระพุทธศาสนาพระอัครสาวกทั้งสองก็เดินทางไปตามพระบัญชาไปถึงก็เริ่มแสดงปาฏิหาริย์ให้ภิกษุเหล่านั้นดูก่อนเพื่อให้ภิกษุเกิดความศรัทธาเบื้องต้น หลังจากนั้นก็ได้อยู่สั่งสอนหลักธรรมที่ถูกต้องของพระพุทธศาสนาแก่ภิกษุผู้บวชใหม่เหล่านั้น จนกระทั่งภิกษุทั้งหลายเข้าใจดีแล้วและยอมตามท่านทั้งสองกลับมายังสำนักของพระพุทธเจ้า ว่ากันว่าพระอัครสาวกทั้งสองพาภิกษุเหล่านั้นมาด้วยฤทธิ์คือพาเหาะมา บริวารผู้ใกล้ชิดของพระเทวทัตคือพระโกกาลิกะเห็นเช่นนั้นก็ไปบอกแก่พระเทวทัต และด้วยความโมโหพระเทวทัตเขาได้ทำร้ายพระเทวทัตโดยการเอาเข่ากระแทกอกจนเลือดกระอักออกมาทางปาก ฝ่ายพระเทวทัตเมื่อถูกภิกษุบริวารทั้งหลายทอดทิ้งไปแล้วก็เกิดล้มป่วยลงและป่วยอยู่ตลอดเวลาเดือนต่อมาเมื่อพระศาสดาเสด็จไปประทับอยู่เมืองสาวัตถีพระเทวทัตก็ใคร่จะเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าสักครั้งก่อนสิ้นใจ จึงได้บอกให้พวกสาวกของตนพาไปแต่สาวกทั้งหลายไม่ยอมพาไปโดยพูดว่า เมื่อตอนที่ท่านยังสบายดีอยู่ได้ประพฤติจองเวรกับพระศาสดาไว้มากข้าพเจ้าทั้งหลายไม่กล้าพาท่านไปเฝ้าพระศาสดาหรอก พระเทวทัตจึงบอกว่า ท่านทั้งหลายอย่าทำให้ข้าพเจ้าฉิบหายเลยข้าพเจ้าทำอาฆาตในพระพุทธเจ้าไว้มากก็จริงแต่สำหรับพระพุทธเจ้าแล้วพระองค์ไม่ทรงมีความอาฆาตข้าพเจ้าเลยแม้เพียงเท่าปลายเส้นผมแล้วก็ได้อ้อนวอนสาวกต่างๆนานาจนสาวกเหล่านั้นยอมพาไป สาวกพระเทวทัต เอาพระเทวทัตใส่เตียงน้อยแล้วหามกันไปเพื่อจะพาไปเข้าเฝ้าพระศาสดาเดินทางกันไปเรื่อยๆ จนกระทั่งมาถึงสระแห่งหนึ่งพวกสาวกต้องการจะลงไปล้างหน้าล้างตากันในสระน้ำ จึงได้วางเตียงน้อยที่ใส่พระเทวทัตมาลงบนดิน ก่อนจะพากันลงไปกินน้ำและอาบน้ำในสระนั้น ฝ่ายพระเทวทัตก็ได้ลุกจากเตียงเอาเท้าเหยียบลงบนพื้นและทันทีที่เท้าถึงพื้นเท่านั้นก็ถูกธรณีสูบจมลงจมลงจนกระทั่งสุดท้ายจมหายลงไปในพื้นแผ่นดิน กรรมอันนี้ของเทวทัตพระพุทธเจ้าทรงทราบล่วงหน้า แต่ที่พระองค์อนุญาตให้พระเทวทัตบวชในพุทธศาสนาของพระองค์ แม้ทรงทราบว่าเขาจะต้องมาจองล้างจองผลาญต้องการจะเข้ามาทำลายพระองค์แต่เพราะพระองค์ทรงมีความเมตตาต่อพระเทวทัตด้วยทรงทราบว่าถ้าพระเทวทัตไม่ได้บวชก็จะยิ่งทำกรรมหนักไปกว่านี้จะไม่ได้ไปผุดไปเกิดอีกเลยเมื่อเขาได้บวชแม้ว่าจะได้ทำอนันตริยกรรมแต่ก็ยังสามารถสร้างปัจจัยแห่งภพต่อไปได้ นี่เองคือเรื่องราวของตัวร้ายในพุทธประวัติซึ่งในที่สุดก็ต้องได้รับกรรมอันหนักหน่วงคือถูกธรณีสูบซึ่งมีแต่ผู้ทำกรรมหนักเท่านั้นจึงจะได้รับกรรมเช่นนี้